น้องตาเป็นแฟนกับพี่นะ
No
ตาคิดกับพี่แค่พี่น้องนะคะ
โอ้ รักแทบตาย สุดท้ายก็ได้แค่พี่น้อง
มันเจ็บจะขาดใจ
เฮ้ย
อยู่ตรงหน้าเธอ
โห ดอกไม้สวยจัง พี่สองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่ป่าแจ็คแฟนของพี่เองค่ะ
โหยช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยครับโหหวานกันน่าดูเลยนะครับเนี่ยพี่สนใจซื้อดอกกุหลาบช่อนี้ให้กับแฟนพี่ไหมครับกุหลาบแดงเนี่ยแทนรักเดียวใจเดียวนะครับ
ที่รักชอบไหมครับ
ถ้าที่รักซื้อให้หมวยก็ชอบหมดละค่ะ
เดี๋ยวป่าซื้อให้ที่รักเองจ้า
แล้วช่อเราเท่าไหร่ล่ะคะน้อง
ช่อละพันเองครับถูกมาก ครับผม
อ่ะถูกใจมากป่าให้สองพันเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ